สวัสดีค่ะ น้ำฝนค่ะอ่าวันนี้เราจะมาดูแลคอและผิวหน้ากันดีกว่านะคะอืมนะคะ อันนี้เพิ่งแกะหลอดใหม่ทั้งสองอันเลยนะคะอืมนะคะ ดูแลคอก่อนนะคะ ดูแลคอก่อนนะคะ คอจะได้ไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ ไม่มีปัญหาริ้วรอยด้วยนะคะอ่านะคะ บีบเลยบีบเลยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ บีบเลยนะคะอันนี้เป็นนะคะโบท็อกนะคะโบท็อกจากสเปนนะคะ อย่าง strong เลยนะคะ ผสมเข้มข้นกว่าตัวหน้านี้อีกนะคะ อันนี้เรียกว่า NeckSerum นะคะ นางงามนะคะ เจ้าของของเราก็คือนะคะเจ้าของแบรนด์ก็คือคุณณวัฒน์อิสระไกรศิลป์นะคะนี่ทาไปเลยนะคะน้ำฝนจะทำแบบรวดเร็วนะคะไม่ให้เสียเวลานะคะ นี่เลยทาไปเลยนะคะเหนียงใต้คอหรือว่านะคะ ตรงไหนที่ว่ามีปัญหาด่างดำนะคะนะคะ ใช้ไปเลยนะคะใช้ไปเลยนะคะอืมนะคะมัดผมอาจจะไม่เรียบร้อยเพราะว่านะคะ <coughs> หลังจากสระผมมาแล้วอ่านะคะทายทั่ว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 นะคะทายทั่วนะคะ ปัญหาเรื่องลำคอจะหายไปนะคะ เรื่องลำคอจะหายไปอ่านะคะอย่าปล่อยให้มีเหนียงนะคะไม่ได้นะคะอย่าปล่อยให้เหี่ยวย่นนะคะไม่ได้นะคะ เพราะว่านะคะคุณลูกค้านะคะ ตัดสินใจรับไปใช้กันหลายท่านแล้วนะคะอ่าต่อไปอันนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมคะติดมือปุ๊บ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 นะคะ เรามาบีบตัวนี้นะคะหลอดใหม่นะคะ อาจจะต้องกดใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่ามีสุญญากาศอยู่นะคะปุ๊บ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 นะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ปริมาณเยอะก็จะได้ผลดีนะคะอ่ะสุญญากาศนะคะฟุบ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 อ่านะคะนี่นะคะทาไปเลยนะคะไม่ใช่โลชั่นนะคะเป็นเซรั่มนะคะ ซึมซาบอย่างรวดเร็วอ่านะคะ นี่เลยน้ำฝนโบกนี้เลยนะคะ โบกแบบนี้เลยโบกแบบนี้เลยนะคะ อืมนี่ทาชุ่มเลยใต้ดวงตาก็ใช้ได้นะคะริ้วรอยบนใบหน้านะคะสิวฝ้ากระหรือว่านะคะจุดด่างดำนะคะอ่านี่เลยค่ะนะคะแทนโบท็อกได้เลยมีโบท็อกผสมด้วยนะคะ ตัวนี้อ่านะคะนี่นะคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บตบหน่อยตบหน่อยร่องแก้มนะคะอ่าเท้ากาตีนกาก็จะไม่มีนะคะริ้วรอยบนหน้าผากนะเน้นเลยนะคะเน้นนะอืมนะคะอ่าสอบถามราคากันได้นะคะสนใจนะคะ อืมโป๊ะเชะนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ